สวัสดีค่ะทุกคน ไปทางเหนือของนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นี่มีคฤหาสน์ขนาดใหญ่ของครอบครัวชาวนิวซีแลนด์ตั้งอยู่ ผู้เป็นสามีเขาชื่อโรเบิร์ต และภรรยาของโรเบิร์ต เธอชื่อเลสลี่ ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสี่คน เป็นชายสองคนและหญิงสองคน เลสลี่เป็นแม่ที่ดี เธออาศัยอยู่ที่คฤหาสน์หลังนี้ และเธอเสียชีวิตที่คฤหาสน์หลังนี้เช่นกัน ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันสิบสอง เจนน่าลูกสาววัย ยี่สิบสาม ปีของทั้งคู่ เธอได้โทรศัพท์แจ้งเหตุฉุกเฉินว่า แม่ของเธอได้ลื่นล้มในห้องน้ำ เจ้าหน้าที่ได้ถามเจนน่าว่ามีใครอยู่ที่นั่นบ้าง เจนน่าได้ตอบว่ามีพ่อของเธอเพียงคนเดียว เธอได้บอกเจ้าหน้าที่ต่อว่าดูเหมือนแม่จะลื่นล้มในห้องน้ำ เมื่อพ่อมาเห็นเขาได้ตะโกนเรียกเจนน่าเพื่อขอความช่วยเหลือและบอกให้เธอรีบโทรขอความช่วยเหลือที่เหตุฉุกเฉิน เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงพวกเขาพบเลสลี่อยู่ในห้องนอน เพราะโรเบิร์ตได้พยายามลากภรรยาของตัวเองจากห้องน้ำไปยังห้องนอน โรเบิร์ตได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าเพราะเขาต้องการให้ภรรยามีพื้นที่สำหรับหายใจมากขึ้น เขาต้องการช่วยชีวิตภรรยาตัวเอง เพราะเขานั้นเป็นถึงด็อกเตอร์โรเบิร์ตนิวแลนเดอร์ เมื่อเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินมาถึงแต่มันสายเกินไปเลสลี่ได้จากไปแล้ว เหตุการณ์นี้ได้สร้างความตกใจให้กับผู้คนในชุมชนนี้ ผู้คนที่นี่รู้จักครอบครัวนี้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะด็อกเตอร์โรเบิร์ตและเลสลี่ ด็อกเตอร์โรเบิร์ตมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับของผู้คนในด้านการแพทย์ เขามีความสามารถด้านสูตินรีแพทย์ ด็อกเตอร์โรเบิร์ตมีประสบการณ์ในการทำคลอดทารกมาแล้วหลายพันคน โรเบิร์ตได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเลสลี่ภรรยาวัย หกสิบเอ็ด ปีของเขานั้น ในวันที่เกิดเหตุ เธอได้เข้าไปอาบน้ำแล้วเกิดอาการบ้านหมุน เลสลี่มีอาการนี้อยู่บ่อยๆ ทำให้เธอล้มแล้วศีรษะของเธอนั้นไปกระแทกกับขอบพื้นอย่างแรง เจ้าหน้าที่พบเลือดจำนวนมากทั้งในห้องน้ำและในห้องนอน ผลการชันสูตรเลสลี่มีบาดแผลสาหัสที่ศีรษะ เจนน่าลูกสาวของทั้งคู่เป็นคนเดียวที่อยู่ในบ้านในขณะเกิดเหตุ และเธอเป็นคนโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ แต่เจ้าหน้าที่ค่อนข้างแปลกใจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงบ้านที่เกิดเหตุ พวกเขาพบเลสลี่ในห้องนอน ห้องน้ำกับห้องนอนที่เลสลี่ล้มค่อนข้างห่างกัน และปริมาณเลือดที่พบมันเยอะมากจนน่าตกใจ ไม่ใช่แค่ในห้องน้ำยังมีเลือดอยู่ตามพรมและจุดต่างๆรอบห้องนอน ดูเหมือนว่าโรเบิร์ตพยายามลากเลสลี่ออกจากห้องน้ำเพื่อช่วยชีวิตเธอ แต่ทำไมมีรอยเลือดกระเด็นไปติดที่ผนังห้องนอนหลายจุด โรเบิร์ตให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าที่เขาลากเลสลี่ออกมาจากห้องน้ำเพราะเขาต้องการช่วยชีวิตเธอ แต่เจ้าหน้าที่พบคราบเลือดกระเด็นไปทั่วจุดต่างๆภายในห้องนอน ลักษณะเลือดที่พบบนผนังเหมือนเลสลี่ถูกตีที่ศีรษะในห้องนอน จนเลือดของเธอกระเด็นไปติดทั่วพื้นและผนังทั่วห้องนอน ถ้าเลสลี่ลื่นล้มหัวกระแทกในห้องน้ำ ทำไมมีเลือดของเธอกระเด็นไปทั่วห้องนอน ทั้งๆที่โรเบิร์ตได้ให้การว่าเขาลากเลสลี่ไปที่ห้องนอนเพื่อช่วยชีวิตเธอ แต่มันไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่ศีรษะหรือคอ คนที่สามารถเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะและคอ เขาต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น แต่โรเบิร์ตไม่ใช่ และในโทรศัพท์ตอนที่เจนน่าลูกสาวได้โทรไปเพื่อขอความช่วยเหลือ เธอได้ตะโกนบอกโรเบิร์ตว่าอย่าเคลื่อนย้ายแม่ แต่โรเบิร์ตไม่ฟังที่เธอห้ามเลย เจนน่าได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าพ่อพยายามช่วยชีวิตแม่ แต่พ่ออาจจะตกใจจนเขาทำอะไรไม่ถูก จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่โรเบิร์ตและเลสลี่ทั้งคู่แต่งงานกันมานานหลายสิบปี พวกเขาเป็นคู่สามีภรรยาที่ผู้คนในชุมชนรู้จักเป็นอย่างดี ทั้งคู่มีลูกสี่คนและหลานสามคน พวกเขาเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยมากแต่ทุกคนไม่เคยโอ้อวดความรวยของตัวเอง ดอกเตอร์โรเบิร์ตเป็นหมอที่เก่งและมีชื่อเสียงมาก เลสลี่เธอเคยทำงานด้านการแพทย์เช่นกัน เธอเคยทำงานเป็นพยาบาลมาก่อนจนกระทั่งเธอมีลูก เธอจึงได้ลาออกมาเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัวเพื่อคอยดูแลลูกๆและสามี เมื่อลูกๆเริ่มโตขึ้นเลสลี่ได้เริ่มออกไปช่วยงานการกุศลในชุมชน และในระดับประเทศ เธอช่วยงานการกุศลตอนที่พายุเฮอริเคนพัดถล่มในหลายพื้นที่ จนกระทั่งในช่วงหลังๆเริ่มมีข่าวลือเรื่องการแยกกันอยู่ของโรเบิร์ตและเลสลี่ ถึงแม้ว่าทั้งคู่กำลังมีปัญหาในชีวิตคู่ แต่ผู้คนในชุมชนไม่เชื่อว่าดอกเตอร์โรเบิร์ตจะสามารถฆาตกรรมภรรยาของตัวเองได้ ดอกเตอร์โรเบิร์ตเป็นคนดีมาก เขาไม่มีวันทำแบบนั้นกับภรรยาของตัวเองแน่นอน แต่เจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยในตัวเขามากขึ้น เจ้าหน้าที่ได้กลับมาเก็บหลักฐานในบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง ถ้าโรเบิร์ตแค่ลากเลสลี่มาเพื่อช่วยชีวิตเลือดของเธอไม่น่าจะกระเด็นไปทั่วห้องนอนแบบนั้น เวลาได้ผ่านไปหนึ่งปี ดอกเตอร์โรเบิร์ตถูกเชิญตัวมาสอบสวนอีกครั้ง เขายังยืนยันคำเดิมว่าที่เขาต้องลากภรรยาออกมาจากห้องน้ำเพราะเขาต้องการช่วยชีวิตเธอ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสี่ ดอกเตอร์โรเบิร์ตถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม แต่ลูกๆทุกคนได้ออกมายืนอยู่ข้างเขา พวกเขาเชื่อว่าพ่อของตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ การพิจารณาคดีในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบห้า ดอกเตอร์โรเบิร์ตยังให้การยืนยันคำเดิมว่าเลสลี่เป็นลมหน้ามืดตอนอาบน้ำ เธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจริงๆ แต่อัยการได้แย้งว่าจากหลักฐานในบ้านที่เกิดเหตุ เชื่อได้ว่าเลสลี่ถูกทำร้ายที่ศีรษะในห้องนอน เจน่าได้ให้การเป็นพยานเข้าข้างพ่อว่าพ่อพยายามช่วยชีวิตแม่ ทำให้มีเลือดของเธอกระเด็นติดไปทั่วผนังในห้องนอน คดีนี้โรเบิร์ตถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี แต่เขาได้รับการประกันตัวในปี สองพันสิบแปด และโรเบิร์ตได้ยื่นขออุทธรณ์ การพิจารณาคดีครั้งที่สองในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง โรเบิร์ตได้ถูกตัดสินจำคุกเหมือนเดิมคือ ยี่สิบ ปี ลูกทุกคนต่างออกมายืนข้างโรเบิร์ต โรเบิร์ตเขาได้พูดช่วงหนึ่งในศาลก่อนเข้าคุกว่า ฉันรักเลสลี่ภรรยาของฉันและมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ฉันไว้ทุกข์ให้เธอทุกวัน ถึงแม้ว่าวันนี้ฉันจะถูกตัดสินอย่างผิดๆก็ตาม แต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน